และที่จังหวัดพังงานะคะนักวิ่งกว่า 700 คนค่ะได้ร่วมงานวิ่งพังงาบีชรัน 2567 วิ่งชมทะเลยามเย็นนะคะริมหาดท้ายเหมืองกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาค่ะ ที่ลานเต่าชายทะเลหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพังงาได้ร่วมกับอบจ.พังงาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาจัดกิจกรรมงานวิ่งพังงาบีชรัน 2567 เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยมีนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงาเขต 2 นายธราทิพย์ทองเจิมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานายอุทิศลิ่มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานางสาวอารีวัฒนาสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยและนักวิ่งชาวไทยและต่างชาตินะคะจากในพื้นที่และใกล้เคียงเข้าร่วมกว่า 700 คนโดยใช้เส้นทางวิ่งนะคะผ่านป่าสนถนนเลียบหาดท้ายเหมืองและวิ่งลงชายหาดนะคะวิ่งชมคลื่นและพระอาทิตย์ตกยามเย็นรวมระยะทางนะคะ 4.8 กิโลเมตรเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยและนำนักวิ่งนะคะยังได้นักวิ่งเองค่ะยังได้สนุกกับการลุ้นโชครางวัลพิเศษที่ซ่อนอยู่ในห่อข้าวเหนียวกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ
งานพังงาบีชรัน 2567 เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพังงาไนท์รันครับ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายแก่เยาวชนและประชาชน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของจังหวัดพังงา ได้เลือกพื้นที่หาดท้ายเหมืองเป็นสถานที่จัดการแข่งขัน เพราะเป็นชายหาดที่มีความสวยงาม ธรรมชาติสมบูรณ์ มีทิวสนเป็นแนวยาวสุดลูกหูลูกตาทำให้รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์และเงียบสงบ ด้วยความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ของหาดท้ายเหมืองทำให้เต่ามะเฟืองกลับขึ้นมาไข่ที่ชายหาดเป็นประจำในทุกๆปีครับ